ช่องละครทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหนอยราบิเศษของเจฟองเบียวันที่1ธันวาคม2568แนวทางวันนี้วิ่งรูด4กับ5ฟัน5จอด4 4 5ามสเม็ดเดียว58 ชุด3ตัว358 942และ257ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับเนื่อทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปง ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ